เดมเดมเดมเออไม่ใช่เดมเด ดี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 มันจะดีหรือเปล่า3เดมเนี่ยเรามีงบอยู่แค่นี้นะครับทุกคน 5,600 กว่าร้อยทองนะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว3เดมของเรามันจะออกอยู่กี่ตัวมาดูกันครับทุกคนสูตรแรก 44 นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็อย่าลืมบอกนะครับทุกคนมีสุ่มฟรีอยู่1ครั้งนะครับไป let's go หลังคาดำให้ดูหน่อยเถอะ <laughs> ไม่เกลือ ไอ้ชิเกลือ 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ผม โอ้ยหนักแล้วเฮียชิบหายแล้ว2 ครั้งกู แม่งเอ้ยสูญหาแล้วเนี่ย ชื่อใช่ไหมวะทุกคนกูไม่ใช่แล้วกูว่า อ๋อไม่ต้องแอคแล้วกูไปเลย โอ้3เฮีย หนักแล้ว กูว่าไม่ใช่แล้ว โอ้ เชี่ยเหลือ3 ครั้ง มาลุ้นว่าใคร มาลุ้นว่าใคร มาลุ้นว่าใครตอนนี้อย่าบอกนะ ดูปีแม่งเอ้ย จิ้มแล้วทุกคน ไอ้เชี่ย จิ้มหายแล้ว เชี่ย ดุมฟรีมันหาดุมฟรีไอ้เชี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย เชื่ออะไรวะ ขอเถอะเดมสักตัว โอ้ แม่งหนักเลยมา แบ็คขวามาแล้วแม่งแบ็คซ้ายมาเจริญแล้วดีมาโก้ แม่ง100 ทองก็ไม่ออกอีกโอ้ แม่ง <laughs> มึงใครวะเนี่ย โคลัมโบ คนอื่นเขากด100ทองได้ไอ้เหี้ยทีกูแม่งกด100ทองไม่เคยได้แม่งเอ้ยเกม เชี่ยมากทุกคนเชี่ยมากเธอนี้ได้แน่นอน เอา โอ้เลิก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 ผมว่าเลิกเล่นเกมนี้ดีกว่า <laughs> เอาสูตรนี้สูตรในแชทเขาบอกมานะครับทุกคน1 2 3 1 2 3 1 2 3ไป มา เฮ้ยได้หรือโอ้โหไม่น่าโอ้ไม่ได้แม่งเอ้ย ไอ้เชี่ย โอ้เปลี่ยนสีแล้วเธอโอ้ยเชี่ยเอ้ยทำไมออกโอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เสื้อมั่นนะเราเสื้อมั่นนะเสื้อมั่นเจ้าของร้าน1 2 3อ่ะเสื้อมั่นอ่ะเสื้อมั่นอ่ะ เราต้องเสื้อ1 2 3 1 3ไป โอ้แม่ง พอแล้วครับวะ หาเอ้ยตีโอเอ็นต้องเดสสุ่มหนึ่งนอกกดทอง6 วิ โอ้เฮีย6โอ้กูว่าหนักเลยเฮียแม่ง โอ้ หมดแล้วเฮียใช่ไหม เชี่ยเกินไป ตามึงเกินไป ไปครับ โอ้ เยี่ยมสุดยอดเกม เยี่ยมยอดสุดยอดเกมโคตรดีเกม คันมึงแน่มึงจึงออกมา เชี่ยผมหมดได้ เชี่ยเสียเงินเลยเสียโอ้โหพอแล้วกูหมดแล้วชีวิตกู คุ้มก็บ้าแล้ว คุ้มตรงไหนฮะดูมันออกกวนตีนมากทุกคนดูมันออกให้กู
12 seconds later.
ไป เฮ้ยหลังคาดำ เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ กูไม่ได้เติมอีก <laughs> ไอ้เชี่ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god <laughs> กูจะดีใจทำไมวะเกือบเหมาแพ็คไอ้วีน <laughs> โอ้ ได้แล้วเว้ย ยินดีนะแมทเอ้ยขอบคุณขอบคุณเหมือนกันขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย thank you thank you ขอบใจอะไรขอบใจอะไรแอดโปเนี่ย thank you มากๆ thank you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  ขอบพระคุณขอบพระคุณป่าแอดโป thank you มากๆนั่นแหละ ขอบใจแอดโปด้วยทุกคนฝากดวงดีโอ้โหดวงดีจัด อย่าใช้คำว่าดวงดีเลยครับก่อนจะว่าผมดวงดีอะลองย้อนกลับไปดูก่อนครับที่ไฮไลท์มา2ตัวเลยกูต้องดีใจไหมเนี่ยใช่ไหมฮะกูต้องดีใจใช่ไหมเนี่ยเหลือ47ตัวกูมาได้ หลังคาดำมาได้เพื่อตอนนี้กูถามก่อนเดี๋ยวเพื่อ ฮะมึงมาเพื่อตอนนี้อ่ะแต่ก็ดีอ่ะ แต่ก็ดีแต่มันก็เสียตังค์ไปแล้วแม่งที่จริงเติม 1,000 ทองแม่งประหยัดไปอีก โอ้โห ขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแอดโปนะครับขอบคุณ ป๋าไซนะครับออกลงออกแรงช่วยๆกัน thank you มากๆครับขอบพระคุณมากๆครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ตั้งแต่เล่นเกมนี้มารอบนี้เป็นรอบที่เยอะที่สุดรองจากเรียวเลยครับเนี่ยเยอะที่สุดหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็แดกมาม่าครับเผื่อไม่มีมาม่าให้แดกอีกครับน่าจะต้องไปขอเข้าวัดกินครับเดือนนี้ครับ